Aoraea Sp.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แอนะคะ วันนี้นะคะ แอจะพามาเที่ยวม่อนจ๊อดนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรากำลังเดินไปนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน อากาศก็คือแบบเย็นมาก คือเย็นอะไม่ถึงกับหนาว อากาศดีมาก แล้วก็ที่นี่กว้างมากนะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังเดินไปดูที่ถ่ายรูปว่ามีที่ไหนบ้างนะคะ ก็คือแสงดีมาก ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมง ใช่ไหม <laughs> ประมาณ 8 โมงครึ่ง คือถ่ายรูปสวยเลยเวลานี้ ทุกคนคะ เขามีพ็อปถ่ายรูปด้วยตรงนี้ พ็อปถ่ายรูป น่ารักมาก ใครอยากได้พ็อปถ่ายรูปนะคะ ก็คือ นี่ เราได้พ็อปถ่ายรูปแล้ว <laughs> ได้มาแล้ว คือแบบเป็นมงกุฎแล้วก็มีกระเป๋าอยู่ที่เพื่อนนะคะ ก็คือเราเอาบัตรประชาชนของเรานะคะ ไปแลกอะ ไปเป็นประกัน <laughs> ที่เรายืมเขามาแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปคืนเนาะ ไม่เสียเงินนะทุกคน แต่ว่า เสียค่าเข้านะคะ เราเสียค่าเข้ามาคนละ 100 บาทนะคะ ค่าเข้าม่อนจ๊อดเนาะ ก็ถือว่าไม่แพงเพราะว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่าพื้นที่มันกว้างมาก นี่ทุกคน เดี๋ยว มันจะมาถ่ายกับมอเตอร์ไซค์ <laughs> มันถ่ายกับมอเตอร์ไซค์ นี่เรายืมอันนี้มา นี่ เป็นพ็อปในการถ่ายรูปของเรานะทุกคน นี่นะคะ มุมที่เขามาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราจะถ่ายนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรูปกันว่าจะออกมาเป็นยังไง สวยมากเนาะ แบบไม่คิดว่าอยู่เชียงใหม่ ที่นี่คือเชียงใหม่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้ ตรงนี้ก็แบบ อุ้ย คือแบบ โห ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยว่าอยู่เชียงใหม่ นี่นะคะทุกคน ชุดในวันนี้ที่เราแต่งตัวมา <laughs> ให้เข้ากับสไตล์ เพราะแบบ ถ้าจะมาที่นี่แนะนำว่าใส่สีขาวเข้าสุด คือเข้ากับทุกอย่าง ก็คือสวยมาก คือนั่งแบบสวยมาก คือหรูค่ะ <laughs> ไม่ได้อยู่เชียงใหม่ค่ะ อยู่นิวซีแลนด์ สวยมาก มีกระจกด้วย คือสวยอะ น่ารักไหม เออชอบแบบ สไตล์การแต่งตัววันนี้มากเลยเออน่ารักดี ดูเป็นผู้เป็นคน น่ารักมากมุมสวยมาก มุมหาทำนะคะทุกคนต้องมาหาทำนะ นี่ดอกไม้ คือสวยมาก คือดอกมันเป็นพุ่มแบบสูงด้วยอะคือแบบพุ่มแบบเนี้ย คือถ่ายรูปสวยมาก ถ้าสมมุติว่ามันต่ำคือ ถ่ายออกมาแล้วแบบเราจะโดดมากเว้ย แล้วแบบอันเนี้ยคือสวย เหมาะกับชุดเราชุดสีขาววันนี้นะคะ นี่ แล้วมุมนี้คลาสสิกมาก แล้วบนนู้นคนมีอ่างอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวเราจะไปลงอ่างกัน <laughs> ไปลงอ่าง คน นี่คือดอกสีขาว ถ่ายกับชุดสีขาว น่ารักมาก แล้วคือแบบดอกมันสูงมาก แล้วเวลาเราถ่ายออกมามันจะสวย อุ๊ยเขาห้ามเด็ด <laughs> พยายาม สวยมาก คือเป็นดอกที่แบบออกเยอะมาก <laughs> คือแบบสวนดอกไม้ที่ไหนก็ไม่เท่านะจ๊ะ ตรงนู้นมีสีม่วงด้วย คือสวย แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ่ายเลยค่ะจะเอาสีไหนนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก ให้ฟีลอยู่เมืองนอก ตอนนี้เริ่มร้อนละ <laughs> เดินเดินมาก็เริ่มร้อนแล้วจ้ะ จากที่เย็นๆ ก็ร้อน นี่คือมุมที่ต้องหาทำอีกหนึ่งมุม ถ่ายกับรถ <laughs> เดี๋ยวเราไปถ่ายกับรถกันนะคะ สวยมากทุกคน ตรงนี้สวยมาก คือมาตอนเช้านะคะ ก็จะโล่ง เราจะได้มุมที่สวย <laughs> ไร้ผู้คนจ้า กว้างมาก เราเดินยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ <laughs> เราเดินยังไม่ถึงครึ่ง ตอนนี้เรากำลังจะไปหาเรือ <laughs> จะไปหาเรือที่เขาถ่ายกันนะคะ ที่แบบริมแม่น้ำอะไรเงี้ย คือมันกว้างมากทุกคน ตอนนี้เราจะเดินวนอย่างเงี้ย คือเราจะวนรอบเป็นวงกลมอะ คือ อ่ะ ยังไม่ถึงครึ่งนั่นเอง แล้วก็แบบสวยมาก มุมสวยมาก คือถ่ายรูปแล้วก็แบบลงได้อีกเป็นปีอะ รูปภาพอะ ลงรูปได้อีกเป็นปี แล้วก็คือ ที่นี่เขาเปิดถึง 1 ไม่ใช่ <laughs> 31 มีนา เปิดถึงแค่ 31 มีนานะคะ ก็คือใครจะมาก็รีบมานะคะ ม่อนจ๊อดนะคะ ที่นี่คือเชียงใหม่นะทุกคน เชียงใหม่ ไม่ใช่นิวซีแลนด์ ก็คือสวยมาก สวยมากๆ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้หิวแล้วหิวแล้วเดี๋ยวเรา ไปหาร้านอาหารกันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าขอถ่ายรูปก่อน <laughs> ท้อง ปากท้องเราเอาไว้ก่อนนะคะตอนนี้รูปสำคัญกว่านะคะตอนนี้เรากำลังจะไปมุมที่มันเป็น ท่าเรือ <laughs> คือเห็นเขาถ่ายแล้วมันสวยมากเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้จะถึงแล้วนะคะตอนนี้ เนี่ยคือเรามาตั้งแต่8 โมงเราก็คิดว่าจะอยู่ที่นี่ประมาณ1 ชั่วโมงตอนนี้คือ 9:30 แล้ว <laughs> ก็คือยังไม่ครบเลยจ้ะยังเก็บไม่ครบเลยเรากำลังเดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เราน่าจะได้กินข้าวเช้าแบบ มื้อเที่ยงพอดี ควบ2 มื้อจะได้ไม่อ้วนนะทุกคน วันนี้น่าจะเผาผลาญแคลอรี่ไปเยอะมากจากการเดินนะคะ เดินที่แปลว่าเดิน ไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย น้ำก็ยังไม่ได้กิน <laughs> ตื่นมาตอน6 โมงนะคะทุกคนตื่นมาตอน6 โมงแล้วก็รีบแต่งตัวแล้วก็รีบออกมาตอน7 โมงแล้วก็แบบรถติดเลยขอบ่นหน่อย <laughs> ก็จะถึงที่นี่นะคะ ทุกคนคะเรา ไปลงเรือมาแล้วนะทุกคนก็คือมันจะแบบโคลงเคงหน่อยๆโคลงเคงแบบ น้ำอะมันอยู่กับน้ำแล้วเราต้องยืนแล้วเราต้องโพสท่าทุกคนแล้วแบบทุกคนคิดท่าไว้เลยนะว่าแบบจะโพสยังไงคือมันไปแป๊บเดียวอะคือแบบเข้าแล้วก็ เอ้ยออกแล้วก็เข้าคือแบบได้ถ่ายรูปแป๊บเดียวคือคิดท่าไว้เพราะว่าคิดไม่ทันจริงๆแบบแอคอย่างนี้ <laughs> แล้วก็เขาบริการดีมากคือเขาอธิบายทุกอย่างเลยตั้งแต่เข้าไปข้างหน้า <laughs> เดินไปแล้วเขาก็อธิบายว่าจุดนั้นแบบมีที่ถ่ายรูปไหมอะไรเงี้ยประทับใจมากการบริการนี้ <laughs> เขาแบบดูให้อย่างดีแล้วก็วันนี้เราโชคดีมากทุกคนที่เราสามารถถ่ายบนเรือได้นะคะเพราะว่าปกติเขาบอกว่าถ่ายไม่ได้เพราะว่าลมมันแรงคือมันออกเรือไม่ได้ทุกคนวันนี้เราก็เลยแบบดีมากแล้วก็เป็นคิวแรกคือไปถึงไม่มีใครอะไม่ต้องรอคิวอะก็คือดี เราถ่ายได้ดีเลยจ้าทุกอย่างดีไปหมดเลยจ้าตอนนี้เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันต่อค่ะ <laughs> ยังไม่กลับ เราก็จะไปเที่ยวกันต่อแต่ว่าเราจะออกจากม่อนจ๊อดแล้วนะคะเพราะว่าเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเที่ยวเสร็จแล้วแล้วตอนนี้ก็คือคนเยอะแล้วนะคะ ช่วงสายๆเนี่ยประมาณ10 โมงอะคือคนเริ่มเข้ามาแล้วนะทุกคน แนะนำให้มาเช้าๆนะคะเพราะว่ามันไม่ร้อนด้วยนะคะแล้วถ่ายรูปสบายมากนะคะ แล้วก็อากาศก็คือกำลังดีเลยตอนนี้อากาศแบบ ดีมาก ดีสุดๆ ตอนนี้เราจะกลับแล้ว เราจะกลับแล้ว เราจะออกจากม่อนจ๊อดแล้ว ใครจะมาก็มานะคะ อย่าลืมมานะ เขาเปิดถึง 31 มีนานะคะ ไปแล้ว